สวัสดีครับสวัสดีผมเซลปิ๊กนะครับวันนี้ผมอยู่ที่โกดังบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ พามาดูรถยนต์หมดสัญญาเช่าอีกหนึ่งคันนะครับเป็นยี่ห้อ TOYOTA COROLLA ALTIS ครับเครื่องยนต์ 1.6G เบนซิน เกียร์ออโต้ครับรถยนต์เป็นปี 2020 เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าสีบรอนซ์เงินครับ สวยๆเลยครับ นี่ TOYOTA COROLLA ALTIS ครับเครื่องยนต์ 1.6G ปี 2020 ครับ สีบรอนซ์เงิน เลขไมล์กิโลครับ 9,343 กิโลเมตรครับ เป็นเลขไมล์แท้นะครับ พวงมาลัยนะครับมีปุ่มควบคุมวิทยุนะครับ กระจก มองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ เซ็นทรัลล็อก เกียร์ เป็นเกียร์ออโต้นะครับระบบแอร์ออโต้ครับวิทยุ ภายในเป็นเบาะหนังครับสีดำ สวยๆเลยครับยังเลี่ยมอยู่เลย ด้านหลังครับเป็นเบาะหนังสีดำ นี่เพดานสะอาดครับ TOYOTA COROLLA ALTIS ครับปี 2020 สวยๆเลยครับเลขไมล์แท้ น็อต ฝากระโปรงนะครับ โลโก้นี่ รถเดิมๆนะครับ น็อตยังไม่มีรอยขยับนะเดิมๆเลยครับ น็อตคานนี่ เครื่องยนต์ครับ เดิมๆนะครับ น็อตไม่มีรอยขยับนะเดิมๆเลย ไม่มีชนหนักครับ สำเนาเล่มครับรถยนต์เป็นปี 2020 จดทะเบียน 2563 เครื่องยนต์ 1.6 ครับ 125 แรงม้าเบนซิน เจ้าของลำดับที่ 1 ครับ กุญแจ รีโมทนะครับ 2 ดอก รถสวยๆครับเลขไมล์น้อย น็อตฝาท้ายนี่เดิมๆนะครับ ไม่มีรอยแกะ นี่ รถไม่มีอุบัติเหตุครับไม่มีน้ำท่วมนะ ยางอะไหล่ครับเครื่องมือแม่แรง ยาแนวด้านหลังนี่ รถเดิมๆทั้งคันนะครับ สวยๆเลยเลขไมล์ 9,000 โลนะครับ เลขไมล์แท้ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0835496696 นะครับติดต่อเซลปิ๊ก สำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการอยากจะแวะเข้ามาชมรถก่อนนะครับรถยนต์คันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะเส้นถนนเทพารักษ์ครับติดกับข้างธนาคารกรุงเทพ สำหรับราคานะครับรถยนต์คันนี้ 549,000 บาทครับ สามารถซื้อเงินสดได้นะครับไม่คิดแวตเพิ่ม สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ รถสวยๆเลยนะครับ มีมาแนะนำนะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ